ส o ัสดีครับ o อนูนสบายดีตอนบ่ายเนาะมื่อเนี้เขาจะไปชานาทาวน์ไปซื้อของกินซุป I'm going to Chinatown today to buy some cooked food. อันนี้ก็แม่นทาง,ขงเขาชานาทาวน์เนาะเลิมศในชานาทาวน์เนาะ Here Chinatown, San Francisco. ลองกองรามอัฒน์ไรจีแจ็คฟรุตดราก้นฟรุตมักมังกรเนาะคุกฟรุตของกินซุปโรสดักบาร์บลีคีป๊อ๊ก pet Ang, an, no? Oh, uh, yeah, they have steamed chicken, roast duck, roast pork, muu pin, pet Ang. โกນไก่1เนอะมอ่างเนอะ Rose o r k